สถานีตำรวจภูธรบางพลีที่จังหวัดสมุทรปราการ จะมีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดี ให้แก่คนพิการได้อย่างไรบ้าง วันนี้ เรามามองในมุมตำรวจกันบ้างนะครับ ไปชมกันครับ
สถานีตำรวจภูธรบางพลีนะครับตั้งอยู่ในชุมชนเก่าก็เลยจำเป็นต้องสร้างให้เหมาะสมกับพื้นที่ในการดำเนินการเกี่ยวกับการทำทางลาดสำหรับผู้พิการนะครับก็ปรับให้เข้ากับพื้นที่นะครับแล้วก็ทางเราก็ให้ความสำคัญจัดหารถเข็นสำหรับผู้พิการแล้วก็มีไม้ค้ำไว้ให้ด้วยนะครับในกรณีที่บางท่านเกิดอุบัติเหตุ
ตำรวจได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เพราะนอกจากจะมีบทบาทหน้าที่หลักในการป้องปรามและปราบปรามโจรผู้ร้ายตลอดจนดูแลรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้แก่พี่น้องประชาชนเสริมสร้างความสงบสุขให้เกิดขึ้นในสังคมแล้วตำรวจก็ยังมีส่วนช่วยส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่คนพิการในการเข้าถึงบริการต่างๆที่สถานีตำรวจได้อีกด้วยครับ
พอเข้าไปด้านในของโรงพักของเรานะครับก็มีห้องน้ำสำหรับคนพิการไว้นะครับโดยเฉพาะเลยแล้วก็ในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินนะครับก็สามารถกดปุ่มที่จะแจ้งเตือนให้บุคคลภายนอกเข้าไปช่วยเหลือได้ก็ ในกรณีที่ท่านใดมีความจำเป็นที่จะมาใช้บริการสถานีตำรวจภูธรบางพลีทางเราก็ยินดีให้บริการก็ด้วยความเต็มใจ นอกจากนี้แล้วเนี่ยถ้ามีความจำเป็น ที่จะให้เราอำนวยความสะดวกยังไงของเราก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยเป็นเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อยู่ด้านหน้าแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกอยู่บริเวณด้านหน้าครับ
ที่สน.บางพลีเนี่ยนะครับอารยสถาปัตย์หรือสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับก็ดีมากนะครับโดยเฉพาะห้องน้ำนะครับและทางลาดก็ดีครับผมไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถหรือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่อยู่ที่สถานีนี้นะครับก็มาช่วยอำนวยความสะดวกนะครับอยากจะฝากทุกๆหน่วยงานนะครับอยากจะเชิญชวนนะครับให้มาร่วมกันนะครับจัดทำอารยสถาปัตย์
เขาบริการดีเยี่ยมเลยและสถานที่ก็พร้อมสำหรับเรา การเดินขึ้นเดินลง มีทางลาดที่เรียบง่าย พื้นผิวเรียบสบาย ไม่มีการลื่นเลยค่ะ เดินได้สะดวกสบาย เดินขึ้นเดินลงได้ดีนะคะและคนต้อนรับก็ดีเยี่ยม ซึ่งเราเป็นสุขใจอย่างมากเลยค่ะ
ก็คือสะดวกสบายสำหรับคนที่มีวีลแชร์มาใช้บริการที่นี่เป็นอย่างมากเลยค่ะ ส่วนห้องน้ำอะค่ะ ถ้าเราเข้าไปเราเป็นแบบ size big อย่างทรายอะมันก็จะกลับรถไม่ได้ค่ะ จะเป็นปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ อยากจะให้แบบทำเผื่อขนาดประตูห้องน้ำแล้วก็ขนาดห้องน้ำค่ะ ให้แบบกลับตัวได้
การที่มนุษย์คนเราครับเกิดมาครับในชาตินี้เนี่ยบางท่านอาจจะเกิดมาไม่มีความสมบูรณ์ทางร่างกายไม่เป็นไรครับการที่ท่านได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าประเสริฐสุดเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วมีความประเสริฐตรงนี้แล้วสิ่งที่มันไม่มีความสมบูรณ์อยู่บ้างเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับไม่ต้องท้อแท้เพราะว่าเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกด้วยกันก็เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับพวกเราไม่ได้รู้สึกสงสารพวกท่านนะครับพวกเรามองว่ามันเป็นสิทธิ์นะครับมันเป็นสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญมันเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายนะครับที่พวกท่านเนี่ยต้องได้รับการให้บริการเท่าเทียมกันกับผู้ที่มีความสมบูรณ์ทางร่างกายนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ทุกท่านให้ความสำคัญตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้างต่างๆนะครับหน่วยงานราชการหรืออะไรก็ตามถ้ามี บุคคลเหล่านี้นะครับมาให้บริการพวกท่านขอให้ท่านให้ความสำคัญแล้วก็ช่วยเหลือพวกเขาครับเกิดเป็นมนุษย์แล้วต้องช่วยเหลือกันครับ
ขอขอบคุณสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยสถานีตำรวจภูธรบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ได้ร่วมกันส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่ คนพิการครับ